สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูจันเองมาพบกับครูอีกแล้วเนาะกับการเขียนนะคะ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการเขียนแสดงความคิดเห็นใช่ไหมวันนี้เนี่ยก็เป็นการเขียนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์อ่านี่สำคัญนะเพราะว่าเราคุ้นชินกับการใช้อิเล็กทรอนิกส์มากๆเลยพวกโซเชียลต่างๆใช่ไหมพวก ไลน์ พวก Facebook พวก Instagram หรือพวก TikTok ที่เราแบบมักที่จะนำไปแสดงความคิดเห็นกันเนาะมาดูกันว่าการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็มีลักษณะยังไงนะคะ ซึ่งในปัจจุบันสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็มีส่วนสำคัญในการใช้งานของนักเรียนมากใช่ไหมโดยเฉพาะการสอนออนไลน์หรือการเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยก็มักจะใช้นี่แหละนะคะสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะในการ มาปรับใช้ในการสอนของเรานะคะ อ่าเรามาดูวิธีการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันว่ามีวิธีการยังไงนะคะ อันที่หนึ่งคือศึกษาลักษณะของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องการเขียนนะคะ วิธีการพิมพ์ข้อความตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆบนแป้นพิมพ์เนาะเพื่อให้ทราบลักษณะเฉพาะของสื่อที่ต่างกันนะคะ รวมทั้งพิจารณาว่าสื่อดังกล่าวเนี่ยส่งข้อมูลถึงบุคคลหรือกลุ่มคนใดนะคะ ซึ่งทำให้สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะยกตัวอย่างเช่นแบบโปรแกรมสื่อสารต่างๆอย่างเช่นพวก ไลน์ พวก Messenger อะไรพวกนี้มันก็จะมีเขาเรียกฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไป ถึงแม้ว่าจะมีการส่งข้อความที่คล้ายกันใช่ไหม แต่ว่าตรง ไลน์ เนี่ยอาจจะมีสามารถคุยกันแบบ กลุ่มได้น้อยกว่าของ Messenger อย่างเป็นต้นเนาะ ไลน์ อาจจะใช้การ FaceTime ได้ Messenger อาจจะทำไม่ได้นี่เป็นต้นนะคะ เราก็ไปหามาว่าสื่อพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเราใช้ในด้านไหนในบ้าง แล้วก็ส่งข้อความในลักษณะใดบ้างนะคะ อย่างเช่นพวก ทวิตเตอร์ใช่ไหมใครใช้ Twitter จะรู้ว่าถ้าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาหรือว่าถ้าเขาไม่ได้เปิด ข้อกล่องข้อความให้เรา ดี เอ็ม เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่า ไป ส่งข้อความหาเขาได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเห็นไหมการแบบว่าดูว่าเราส่งข้อมูลไปหาใครเนี่ยถ้าเกิดเราส่งข้อมูลไปหากลุ่มคนที่ ไม่ใช่เป็นเพื่อนสนิทเราเราก็ต้องใช้ภาษาสำนวนภาษาที่มันดีกว่าเพื่อนสนิทของเราใช่ไหมคะสองคือพิจารณาข้อจำกัดของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่เขียนเนื่องจากสื่อแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะดังนั้นการสื่อสารผ่านสื่อต่างๆเนี่ยจึงต้องนำข้อจำกัดมาพิจารณานะคะเช่นการสนทนาผ่านโปรแกรม ไลน์ เห็นไหมแม้จะมีพื้นที่ในการเขียนไม่จำกัดนะคะแต่มีลักษณะเป็นการสนทนาระหว่างผู้ใช้นะคะซึ่งเน้นการสื่อสารด้วยประโยคหรือข้อความขนาดสั้นนะคะดังนั้นจึงไม่ควรเขียนข้อความที่มีเนื้อหาขนาดยาวเกินไปเพราะจะทำให้ผู้สนทนาเนี่ยผู้สนทนาอ่านแล้วมันน่าเบื่อนะคะนักเรียนการไลน์เป็นต้นเนาะถ้าไลน์กับ Messenger อะไรพวกนี้เวลาส่งข้อความเนี่ยเขาจะไม่จำกัดจำนวนคำใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคอมเมนต์หรือว่าการส่งข้อความในของ Twitter เนี่ยจะมีการจำกัดข้อความเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนักเรียนก็ต้องพิจารณานะว่าเออเนี่ยถ้าเราจะส่งไลน์ไปเนี่ยถ้าส่งเป็นยาวๆเนี่ยโทรดีกว่าไหมอ่าหรือว่า ถ้าจะเขียนเนี่ยก็เขียนในลักษณะของข้อความที่มันกระชับมากขึ้นหรือเปล่าทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากอ่านของเรานะคะ สาม คือกำหนดวัตถุประสงค์ที่ต้องการเขียนนะคะให้ชัดเจนนะคะ เช่นเมื่อต้องการเขียนข้อความในอีเมลนะคะหรือเว็บบอร์ดต่างๆเนาะผู้เขียนควรเขียนข้อความตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดนะคะ โดยเฉพาะการสื่อสารที่เผยแพร่แก่คนจำนวนมากเนี่ยควรกำหนดหัวข้อให้ชัดเจนให้ผู้อ่านเข้าใจนะคะ เวลาที่เราจะเขียนอีเมลหรือว่าเขียนเว็บบอร์ดหรือว่าเขียนหัวข้อตั้งกระทู้ในพันทิปเนี่ยเราต้องระบุหัวข้อให้ชัดเจนว่าเราต้องการที่จะอธิบายหรือว่าเขียนเรื่องอะไร เช่นอีเมลใช่ไหมบอกว่าอาจจะ เขียนหัวข้อเกี่ยวกับการส่งงานนี่เป็นต้นเนาะส่งงานวิชาภาษาไทยเรื่องอะไรนี้ก็ต้องระบุให้ดีนะไม่ใช่แบบแค่ว่าส่งงานค่ะครูจันอย่างเงี้ยครูก็ไม่รู้อ่ะงานอะไรเนาะแล้วใครเป็นคนส่งบางคนเนี่ยไม่ระบุแม้แต่ชื่อหรือว่าเลขที่ห้องเลยเนาะครูก็ไม่ทราบได้ว่าจะกรอกคะแนนให้กับใครนะคะเว็บบอร์ดนะคะเวลาจะตั้งกระทู้อะไรต่างๆเราก็ต้องที่จะใส่หัวข้อนะคะว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะและมีหัวข้อย่อยลงมาด้วยนะเพื่อจะทำให้ในแต่ละย่อหน้าของเราเนี่ย เราเป็นการบอกได้ว่าเขากำลังอ่านเรื่องอะไรนะคะต่อไปข้อที่สี่คือเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมตามระดับภาษานะคะใช้ให้คำกระชับชัดเจนและสุภาพนะคะสื่อความหมายได้เป็นอย่างดีนะคะสิ่งสำคัญที่ควรพิจารณาคือผู้อ่านจะต้องเข้าใจเนื้อความอย่างชัดเจนด้วยนะเรากำลังที่จะเขียนไปหาใครนะคะคนนั้นเนี่ยมีอายุมากกว่าเราหรือเปล่าหรือเป็นคนที่เรารู้จักไหมเป็นคนเป็นคนที่เราสนิทไหมเราควรใช้ภาษายังไงเราควรพิจารณาดีๆนะ อันที่ห้าคือทบทวนเนื้อหาที่เขียนให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะตรวจสอบแก้ไขภาษาอีกครั้งและคำนึงถึงความเหมาะสมของเนื้อหากับพื้นที่ในการเขียนนะคะเพื่อให้อ่านได้ง่ายนะคะจากนั้นจึงส่งข้อความผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไปนะคะทุกคนเรียบเรียงก่อนนั่นแหละตรวจสอบภาษาก่อนว่าเราเนี่ยเขียนไปมีคำผิดไหมบ่อยครั้งนะที่คนที่มักแบบทำนิสัยนิ้วเบียดนะคะครูก็เป็นเนาะรีบๆทำอะไรเนี่ยก็พิมพ์ไปโดยไม่รู้ว่ามันพิมพ์ผิดนะคะก็ต้องกลับมาแก้ไขได้นะคะสมัยก่อนเนี่ย Messenger เนี่ยไม่สามารถลบข้อความได้นะแต่ว่าสมัยนี้ทำได้ใช่ไหมก็พิมพ์ผิดไปปุ๊บก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ถ้าเป็นคำที่ไม่สุภาพก็ ขำกันไปเลยถ้าเกิดว่าโดนกับคนที่ไม่สนิทเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ขำเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเขียนหรือว่าจะส่งข้อความหาใครเนี่ยแนะนำให้ตรวจสอบนะคะดูก่อนว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันมีการเขียนตกหรือเปล่าเขียนผิดไหมนะคะนักเรียนต้องตรวจสอบดีๆเนาะ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นข้อแนะนำในการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะว่าเขาแนะนำยังไงบ้างมาดูกันนะคะหนึ่งคือหลีกเลี่ยงการกล่าวพาดพิงบุคคลหรือหน่วยงานเพื่อให้เกิดความเสียหายโดยให้ข้อมูลที่เป็นเท็จนะคะเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจผิดอันนี้สำคัญมากนะเวลาจะเราเขียนบทความหรือว่าเขียนแคปชั่นใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยจะกล่าวเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องระบุดีๆว่าเออเป็นใครนะคะไม่ใช่ว่าระบุชื่อเข้าไปเลยนะต้องระบุอะไรที่มันแทนตัวเขาเช่นถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็บอกว่าชายอายุ สี่สิบห้า ปีอย่างเงี้ยอาศัยอยู่บ้านอะไรก็ว่าไปเนาะไม่ควรที่จะบอกชื่อเข้าไปตรงๆหรือบอกชื่อองค์กรไปตรงๆก็จะทำให้เขาในเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ก็อาจจะฟ้องเราได้ก็ได้นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นก็ระวังตัวด้วยหลีกเลี่ยงการใช้ชื่อจริงๆหรือว่ากล่าวพาดพิงถึงบุคคลอื่นไปเลยนะคะ สองคือไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายนะคะคำแสลงหรือคำศัพท์ภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นนะคะรวมทั้งแทรกรูปภาพที่ไม่เหมาะสมในการเขียนเนาะเวลาที่เราแบบโพสต์ในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ชอบใช้รูปภาพที่มันแบบไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะคนที่มาอ่านมีทั้งแบบว่า สนิทกับเราแล้วคนที่ไม่รู้จักเราเนาะเขามาเจอเขาอาจจะแชร์หรือว่านำไปพูดในทางที่ไม่ดีเนาะอาจจะทำให้เราเสียหายได้อันนี้ก็ต้องระวังนะสามคือเขียนสะกดคำให้ถูกต้องนะคะใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องและเหมาะสมอันนี้สำคัญนะเวลาเราทำประโยคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องวรรคตอนให้มันมีเขาเรียกว่าแบ่งตอนหายใจให้กับคนอ่านได้ด้วยนะคะแล้วก็สะกดคำให้ถูกต้องใช่ไหมไม่ควรแบบรีบมากเกินไปจะไม่ดูว่าคำที่เขียนไปเนี่ยใส่สระอีตรงไหนบ้างใส่สระอำตรงไหนบ้างก็ต้องดูดีๆใช่ไหมคะ ข้อที่สี่คือรับผิดชอบต่อข้อความที่ตนเองเขียนนะคะโดยเฉพาะการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการนะคะควรมีแหล่งอ้างอิงประกอบเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะรวมทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่สถานที่ที่สามารถติดต่อกลับได้ด้วยอันนี้สำคัญเนาะเราต้องเขียนในสิ่งที่เป็นจริงนะไม่ใช่แบบเอาอะไรก็ไม่รู้มาใส่เนี่ยโดยเฉพาะผลงานทางวิชาการเนี่ยเขาจะตรวจสอบใช่ไหมพอตรวจสอบมาเจอปุ๊บเนี่ยเราอาจจะโดนแบบว่าโดนฟ้องหรือว่า ทำให้ผิดพลาดในงานเขียนของเราได้เพราะฉะนั้นก็พยายามเอาข้อเท็จจริงแล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนนะคะต่อไปข้อที่ห้าคือเขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์แก่ผู้อ่านนะคะเช่นการให้ความรู้ให้ข้อคิดและกำลังใจเนาะไม่ใช่ว่าเจอคนแบบหมดกำลังใจแล้วพยายามจะฆ่าตัวตายเงี้ยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะนักเรียนหรือว่าไปโทษเขาว่าทำไมไม่รักตัวเองนะเราก็ต้องทำในสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะเช่นให้กำลังใจเขาหรือไม่ก็ แนะนำในสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อการที่เขาจะมีชีวิตอยู่ก็ได้นะคะไม่ใช่แบบว่าอะไรอะไรก็โทษแต่คนอ่านคนเขียนนี่ก็ไม่ได้เนาะนักเรียนต้องหาสิ่งที่มันสร้างสรรค์ในการเขียนด้วยนะคะ การเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะคะผู้เขียนควรคำนึงถึงความถูกต้องและความเหมาะสมในการสื่อสารนะแม้จะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลนะคะผู้อ่านก็ อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดแต่ก็ควรระมัดระวังเนาะว่าเนื้อหาหรือภาษาที่เราใช้เนี่ยมีความเหมาะสมหรือเปล่านะคะเพื่อทำให้การสื่อสารของเรานั้นประสบความสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เกี่ยวกับการเขียนบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์กันนะคะหนึ่งเลยก็คือเลือกส่งข้อมูลให้เหมาะสมกับสื่อและผู้อ่านอันนี้สำคัญเนาะเราต้องคำนึงว่าผู้อ่านเนี่ยเขาสามารถเข้าใจหรือว่ารับรู้ข้อมูลที่เราต้องการส่งไปหรือเปล่าเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นติ่งเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นเนาะถ้าเกิดเราต้องการที่จะส่งข่าวเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีไปให้เพื่อนเราแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเกาหลีเลยเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อินกับสิ่งที่เราต้องการสื่อสารก็ได้นะคะสองก็คือใช้ถ้อยคำให้กระชับชัดเจนและสุภาพนะคะเพื่อสื่อความหมายที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนใช่ไหมสามคือให้ข้อมูลตามความเป็นจริงและไม่กล่าวพาดพิงผู้อื่นนะคะก็จะทำให้แบบคนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่ดีอาจจะฟ้องเราก็ได้นะคะอาจจะกล่าวโทษเราก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะสี่ก็คือไม่นำเสนอรูปภาพหรือข้อความที่ไม่เหมาะสม อันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเราโพสอะไรบางอย่างลงสื่อโซเชียลเราหรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ย คนมาอ่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เราสนิทหรือรู้จักนะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเราเขาอาจจะมองเราไม่ดีก็ได้นะคะห้าคือเขียนสะกดคำและใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช้คำศัพท์ภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นเนาะ เราต้องแบ่งตอนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขียนติดติดกันไม่มีช่องไฟให้หายใจเนี่ย คนอ่านก็จะแบบโอ้ไม่ก็ทำไมฉันอ่านแบบติดกันเยอะขนาดนี้มันน่าเบื่อกันไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งวรรคตอนให้ดีนะคะ แล้วก็เขียนสะกดคำให้ถูกต้องด้วย อย่าไปนิ้วเบียดนะ ต่อไปอันที่หกคือเขียนในสิ่งที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับผู้อ่านนะคะ ไม่ควรแบบว่าเออเห็นอะไรไม่ดีโต้แย้งไปปุ๊บเนี่ยไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะคะ เขียนแบบอย่างเดียวนะคะ ใช้อารมณ์อคติตัวเองล้วนๆไม่ใช่นะคะ เราต้องแบบว่าหาเหตุผลหรือว่าหาสิ่งที่มันสร้างสรรค์นะคะมาเขียนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่เจ็ดคือระบุชื่อนามสกุลและสถานที่ติดต่อได้ค่ะของผู้เขียนนะคะ รวมทั้งแหล่งอ้างอิงของข้อมูลที่นำเสนอนะคะ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือและแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขียนด้วยเออเรามาจากไหนเราเป็นใครเราจากองค์กรไหนนะคะ เพื่อเป็นการ support สิ่งที่เราเขียนไปให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเขียนของพวกเรานะคะ การเขียนในบนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับ ทักษะในการเขียนของเราเนาะก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนกับครูนะคะอย่าลืมไปทบทวนคลิปต่างๆที่ครูอัดลงนะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ YouTube ของครูได้เลย หรือว่าทักมาหาครูใน Facebook KOOLCHAN ก็ได้ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ KOOLCHAN ก็ได้นะคะก็จะมีแปะพวกสื่อการสอนต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับนะคะการเรียนการสอนในคลิปนี้ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย